ก่อนที่ท่านจะหนีออกจากเวียงวัง ในคืนนั้น ท่านมองดูเวียงวัง ท่านก็บอกว่าเราจะไม่กลับมาอีก โดยเด็ดขาด เมื่อเราไปแล้ว อันนี้คือความในใจของพระองค์ท่าน จากนั้นเมื่อท่านได้ รับสุบินนิมิตในคืนที่จะตรัสรู้ธรรม จากนั้นท่านก็ลอยถาดขึ้นไปข้างเหนือน้ำจากนั้นท่านก็มั่นใจว่ามรรคผลนิพพานท่านจะได้บรรลุและตรัสรู้ธรรม ในวันนี้วันเดือน6 เพ็ญ นายโสธิยะนำหญ้าคามาถวาย8 กำมือจากนั้นก็ถวายท่านท่านก็มาเดิน ดูโคลนต้นโพจากนั้นท่านก็เกลี่ย หญ้าคาลงไปในโคลนต้นโพท่านก็ขึ้นเป็นนั่งเป็นอาสนะ หรือนั่งเป็นบัลลังก์ เป็นอาสนะของท่าน ผินพระพักไปทางทิศเหนือ เมื่อนั่งขัดสมาธิแล้วท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าหากว่าไม่ได้ตรัสรู้ในวันนี้ เนื้อหนังเอ็นกระดูก จะล้มหายตายจากผุพังไปยังไงก็ตามเราจะไม่ลุกโดยเด็ดขาด อันนี้คือความเด็ดขาดของพระพุทธเจ้าอีกเหมือนกัน เข้ากันได้กับที่องค์หลวงตาพูด ว่า ก่อนที่จะตัดกิเลสภายในจิตใจได้นั้น ความตายนั้นอยู่เบื้องหลัง เข้ากันได้กับ ที่องค์หลวงตาพูด เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟังนี้ถึงจะไม่เอาทั้งหมดก็เอาสักเสี้ยวหนึ่ง คือนั่งให้ พอสมควร เดินให้พอสมควร ให้มาก จน สุดความสามารถ หรือว่าอดทนจนสุดความอดทน ไม่ใช่ว่าทำ พอหลบหลบหลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงแล้วก็หวังมรรคหวังผล คงจะ ไม่ถูกต้อง ถ้าเปรียบเทียบกับ ทำคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์กับ ทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในพุทธประวัติแล้ว เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายที่ ได้ยินได้ฟังได้ศึกษาธรรมะปฏิบัติจาก ครูบาอาจารย์แล้วก็พยายามตั้งอกตั้งใจเอาจริงจังนะ ถ้าว่าเราไม่จริงจัง เราก็จะไม่พบของจริง พบแต่ของหล่อแหละ จากนั้นก็ ทวง การทำบุญ การ ทำสมาธิถือว่าการสร้างคุณงามความดี เราทวงแต่ผล แต่เหตุของเราไม่พร้อม เหตุของเราทำหล่อๆแหละ จากนั้นเราก็ทวงผล ว่าทำไมจิตใจของเรา จึงไม่สงบ จึงไม่แน่วแน่ จึงไม่มั่นคง มันจึงหวั่นไหวไกวแกว่ง กิเลสราคะโทสะโมหะ เข้ามาเหยียบย่ำใจของเรา มาตลอดทำไม เราก็ปฏิบัติอยู่อย่างนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับ แนวทางของ ครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติมาก่อนนั้น พวกเรา ยังห่างอยู่ใช่ไหม ก็พยายามดูตัวเองทีนี้ ถ้าพยายามดูตัวเองถ้า ห่างเราก็พยายามทำให้ถี่ขึ้น พยายามทำ กำหนดจิตกำหนดใจกำหนดสติ สติสัมปชัญญะตัวนี้ให้ถี่ขึ้น ให้ดูใจของตัวเองให้มากขึ้น เราก็ให้พิจารณาถึง อสุภะปฏิกูลพิจารณาถึงความตาย พิจารณาถึงร่างกายของตนเอง เรานอนก็เหมือนกับนอนตายอย่างนั้นถ้าคนหมดลมหายใจเขาเหมือนตาย ถ้าเรานั่งอยู่กันเนี่ยเหมือนกับโครงกระดูกเป็นโครงนั่งให้เราเห็น ถ้าเรายืนถ้าเราเดิน ก็เป็นโครงกระดูกพาเดินเพราะกระดูกเป็นโครงสร้างของร่างกาย เราก็เห็นอยู่อย่างนั้น เราไปพิจารณาด้วยจิตใจของเราอีกว่า ถึงร่างกาย จะอยู่อย่างนี้ไปก็เถอะ แต่ไม่รู้จะวันไหนละ ต่อไปภายภาคหน้าเนี่ย เพราะมันแก่ไปทุกวันทุกวันความเจ็บ ก็ไม่รู้อะไรจะเจ็บขึ้นมา มากมายสิ่งที่มันจะเจ็บปวด แล้วก็พร้อมที่จะตายได้พร้อมที่จะใจขาดได้ในที่สุด เพราะนั้นชีวิตทั้งชีวิตของเรา เราพิจารณาดูให้ดีนะ อันนั้นคือสอนใจตัวเองนะ อย่าไปสอนคนอื่นสอนใจของตนเอง คือใจสอนใจ จิตสอนจิตว่างั้นเถอะ ผู้รู้สอนผู้รู้ว่างั้นนะ บอกตนเอง ใจ ดูให้ดีนะ ร่างกายเนี่ยถึงยังไงก็เถอะ จะทนุถนอม กล่อมเกลาพาหลับพานอน พาขับพาถ่ายพาอยู่พากินบำรุงบำเรอขนาดไหนก็เถอะนะ ร่างกายที่อยู่ด้วยกันกับใจเนี่ยนะ มันจะต้องแก่ไปเรื่อยๆนะ ให้ใจคิดไว้อยู่ในใจเสมอนะผลที่สุด ตายนะ ใจนะร่างกายนี่ตายนะแตกนะสู่ดินน้ำลมไฟนะเห็นมามากต่อมากแล้วนะ เกิดมาหมื่นเป็นตายหมื่นเป็ดเป็นแสนตายแสนเกิดเป็นล้านตายล้านนะ พวกรุ่นเก่าๆตายไม่รู้ว่ากี่รุ่น แต่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็จะต้องตายเหมือนกับคนที่เขาตายไปก่อนหน้านั้นแล้วนะ อย่าลุ่มหลงมัวเมาจนเกินไปนะใจนะ นี่แหละ ให้พยายามสอน จิตสอนใจของตนเอง ถ้าว่าเห็นว่าโลกทั้งโลกร่างกายไม่ใช่ตัวตนของเรา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกี่ยวข้องกับตัวของเรา ถึงจะใครจะยกย่องเชิดชูสรรเสริญ ให้ดิบให้ดีกับเราขนาดไหน อีกสักวันหนึ่ง เราก็รับไม่ได้หรอกในสิ่งเหล่านั้น เราก็ไปตามลำพังของเรา ผลที่สุดก็น่ะ เอาขึ้นไปเมรุเอาขึ้นไปเผาศพเอาไปฝังดิน ผลที่สุดก็มีแค่นั้น สำหรับร่างกายของเรา กับผู้อยู่เบื้องหลัง ที่เป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา ก็เอาไปเผาไปทิ้งอย่างนั้น แล้วเราล่ะ ที่เป็นวิญญาณ ออกจากร่างแล้วจะไปไหน นี่แหละเป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้อง คิด ให้จงหนัก คิดทบทวนให้ดี จากนั้นก็ลงมือ เดินตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้าแนะเอาไว้ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามี ช่องทางมีแนวทาง ที่จะหลีกลี้ออกจากความแก่เจ็บตายนั้นมี เราไปค้นคว้าดูแล้วเราไปศึกษาแล้วไปค้นคว้า อยู่ในป่าถึง6 ปี เราไม่ได้ค้นคว้าอย่างอื่น เราค้นคว้าเรื่องความแก่เจ็บตายนี่แหละเรากลัวอย่างมากๆคนเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บเห็นคนตาย จากนั้นเราจึง รำลึกถึงว่าเมื่อเราเป็นฆราวาสเสวยราชสมบัติอยู่หอปราสาท เป็นกษัตริย์ มีครบทุกอย่าง กามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส แต่ว่า แก่เจ็บตายคอยเราอยู่ เราหาความ สนุกสนานเพลิดเพลินไม่ได้ เพราะว่าปู่ย่าตายาย ก็ท่านก็ร่วงรับดับขันร่วงโรยไป เราก็คงจะ ตามลำดับท่านเหล่านั้นลงมา เพราะนั้นเราจะหาความ ผาสุกเย็นใจ นอนใจได้ยังไง นี่แหละ ท่านกลัวมากถ้าจะวาดไปแล้วพระพุทธเจ้ากลัวแก่กลัวเจ็บกลัวตาย ท่านจึงออกไปค้นคว้าหาวิธีการ จะทำยังไง นะท่านไปศึกษาไปค้นคว้า จึงเห็นหนทาง เห็นหนทาง ที่จะหลีกลี้หนีออกจาก มรณะ เกิดแก่เจ็บตายนี้ จนถึงที่สุด รู้แจ้งเห็นจริง จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเป็นอนันตกาล พระพุทธเจ้าท่านก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อท่านได้ตรัสรู้ธรรมแล้ว ท่านว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้ว เราจะไม่มาเกิดอีกแล้ว เราได้ตรัสรู้แล้วเรารู้แล้วว่าการเกิด แก่เจ็บตายมันเป็นมาอย่างไร เราได้ค้นคว้าแล้วเรารู้จริงเห็นจริงแล้วเราปล่อยวางแล้ว เราถึง จุดหมายปลายทางแล้ว นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เราถึงแล้ว นี่แหละ พระพุทธเจ้าท่าน แนะนำเป็นผู้แนะนำเป็นผู้สอน เป็นผู้ เขียนแผนที่ หรือว่าให้ทำคำสั่งสอนแก่พวกเรา แต่พวกเราควรจะศึกษาที่นี่ ศึกษาในเมื่อศึกษาแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติ ตามที่พระพุทธองค์ได้พบได้เจอแล้วนั้น อันดับแรกท่านสอนยังไง ท่านบอกยังไง ในวันเดือนหกเพ็ญท่านก็ว่านั่งขัดสมาธิอย่างที่ว่านั่น ขาขวาทับขาซ้ายที่บัลลังก์ที่ว่าเนื้อหนังเอ็นกระดูกจะผุพังไปยังไงก็ตามเราจะไม่ลุกจากอาสนะนี้โดยเด็ดขาดนะ ให้ข้อสัจจะอธิษฐานในใจของพระองค์ จากนั้นพระองค์ก็นั่ง จนได้สำเร็จ ฌาน สำเร็จ มรรคสำเร็จผล ในวันเดือนหกเพ็ญนั้น นี่แหละ ขอให้พวกเราท่านทั้งหลาย ที่สุดท้ายภายหลัง ให้เรา ใช้ปัญญา พิจารณา ไตร่ตรองในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติ ดูกายใจของตนเอง สรุปแล้ว ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่าน ได้ตรัสไว้นั้น 84,000 พระธรรมขันธ์ ถ้าย่นย่อลงมาแล้วก็มีแต่กายกับใจมีศีล สมาธิปัญญา ศีลคือความประพฤติ ของกายวาจาไม่ออกนอกลู่นอกทาง สมาธิก็คือพยายามทำจิตใจ ให้สงบไม่ให้ปรุงฟุ้งซ่าน ปัญญาก็คลี่คลาย ด้วยหลักเหตุผล ในการเป็นอยู่ของเราทั้งกายทั้งวาจาและก็ตลอดถึงแนวความคิดของเรา แนวความคิดของเรามันก็คิดออกนอกลู่นอกทางปรุงฟุ้งซ่าน มันคิดไปเพื่ออะไร นี่ปัญญาต้อง ใช้ ให้คิดในทางที่ถูกต้องให้เห็นตามความเป็นจริง ให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ให้เห็นร่างกายสังขารไม่ใช่ตัวตนของเรา ให้เห็นจิตใจของตนเองมันปรุงฟุ้งไปเพราะอะไร อันไหนเป็นผู้พามันฟุ้งไป กิเลสกามราคะใช่ไหม ความโทสะความไม่พอใจใช่ไหมที่มัน ผลักดันจิตใจของเราออก ปรุงฟุ้งไปทางนั้น สิ่งเหล่านี้ต้องใช้ปัญญา ถ้าไม่มีสติ ไม่มีสมาธิ แล้วจะไม่เกิดปัญญา ถ้าปัญญากับปัญญาแบบ ไม่ใช่ปัญญาสัมมาทิฏฐิแต่ถ้าว่าใช้หลักธรรมของพระพุทธเจ้า ตามแนวแถวของพุทธะแล้วเดินขึ้นมาตั้งแต่ ศีล และก็สมาธิและก็ปัญญา ใช้หลักธรรมของพระพุทธองค์มาไข้ควรทบทวนดูตนเองแล้ว นั่นแหละจะรู้ได้รู้แจ้งเห็นจริงในใจของพวกเรา สรุปแล้วก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่อยู่ที่ไหน อยู่กับใจของเราทั้งนั้นถ้าพูดให้อันเป็นอันเดียว ถ้าว่ากายก็ใช่ในร่างกายของเราก็นั่งด้วยกันอยู่เนี่ย แต่ใจมันมองไม่เห็นแต่จะว่ากายกับใจก็ถูก พอเรามองเห็นกายกัน ถ้าจะว่าจริงจังลงไปแล้วมันอยู่ที่ใจ อยู่ที่ความรู้สึกนึกคิดนั่นแหละ ดูที่อยู่ที่วิญญาณและอยู่ที่จิตนั่นแหละ อยู่ที่จิตอยู่ที่ใจอยู่ที่ผู้รู้อยู่ที่นามธรรม กิเลสไม่อยู่ที่อื่น นั่นแหละทำความเข้าใจก็คือทำความเข้าใจในจิตในผู้รู้ในนามธรรม ของตัวเองนั่นแหละ ปล่อยวางก็ปล่อยวางลงจุดนั้น รู้แจ้งเห็นจริงก็รู้แจ้งเห็นจริงในจุดนั้น ไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในจุดนั้น ไม่รู้จะยึดมั่นถือมั่นไปเพื่ออะไร เพราะมันดูแล้วมันมีแต่ อนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้ายึดขึ้นมาก็มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น เพราะนั้นเมื่อเราพิจารณาหรือว่ามีสมาธิ มีปัญญา มีสติ สมาธิปัญญา จ่อเข้ามาจุดนี้แล้วเราจะ รู้จริงเห็นจริง จากนั้นก็ ปล่อยวางที่ใจ นิพพิทาเบื่อหน่ายคลาย นิพพิทาคือความเบื่อหน่าย มันเห็นอยู่อย่างนั้นจนจำเจ ไม่รู้จะ จนล่ำลีล่ำไรจนไม่รู้เท่าไหร่ ถ้าเราไม่มีสติมันก็ ไปอีกอย่างหนึ่งแต่เมื่อเรามีสติจ่อเข้าไปแล้ว มันเห็นออกมาแล้ว มันน่าเบื่อ มันมีแต่เรื่องเก่าสลับซับซ้อนอยู่อย่างนั้น นะ นิพพิทาคือความเบื่อเบื่อที่ความนึกคิดเบื่อที่ใจ เบื่อที่ตัวสังขารตัวสัญญาตัวสังขาร มันปรุงฟุ้งออกไปนั่น ตัวนี้แหละ ตัวกิเลสราคะโทสะโมหะ มันไม่อยู่ที่อื่นอยู่ในใจ มีแต่เศร้าหมอง แล้วก็ผ่องใสเศร้าหมองคือมันมืด แล้วก็สว่าง ผ่องใสคือความยินดี เศร้าหมองคือความไม่พอใจความไม่พอใจความเสียใจ แล้วก็ดีใจ ดีใจเสียใจดีใจเสียใจ มืดดำมืดสว่างมืดสว่างอยู่ในจิตในใจถ้าเรามีสติ อย่างเข้มแข็งเข้มงวดแล้ว เราจะรู้ได้ ด้วยตัวของเราเอง จากนั้นก็เราก็เนี่ยแหละ หาวิธีการที่จะ ปล่อยวางที่จิตใจของพวกเรา เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ การเดินจงกรม ขาขวาพุทธขาซ้ายโธ การนั่งภาวนาลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ อย่าให้จิตใจออก ปุงฟุ้งออกไปข้างนอก ให้อยู่กับกรรมฐานที่กำหนดเอาไว้ อย่างที่พระพุทธเจ้าที่ท่าน นั่งขัดสมาธิท่านกำหนดลมหายใจเข้าออก ท่านไม่ให้จิตใจของพระองค์ไปที่อื่น จนจิตของพระองค์เข้าสู่ความสงบ นี่แหละอันนี้เราก็ยึดแนวแถวที่พระพุทธเจ้าพาดำเนินนั่นแหละ ถูกต้องแล้วที่ท่านพาดำเนินอย่างนั้น เราจะจริงจังหรือไม่ อันนี้พวกเรา ทำอะไรพอรอๆแหละ ไม่จริงจังจากนั้นก็ทวงผล เหตุของเราทำไม่เต็มที่แล้วเรามาทวงผล ผลมันออกมาได้ยังไงเมื่อเหตุมัน ขาดตกบกพร่องอยู่แล้ว มันผลมันก็ออกมาแบบกระท่อนกระแท่น ผุผุ เสียเสียหายหายไปอย่างนั้นผลมันออกมา ผลออกมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะฉะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรม เชื่อมั่นแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างองค์หลวงตา ท่านเป็นผู้ว่างงาน ใจของท่านไม่มีอะไร ท่านอยู่ในปัจจุบัน จะอยู่ หรือจะตาย ท่านไม่วิตกกังวล มันถึงคราว มันก็ต้อง ไปตามกาลนั้น ไม่ทุกข์กับมัน ท่านอยู่ในปัจจุบัน ในเมื่ออยู่แล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้แก่โลก พอเราอยู่กับโลก ทำคุณประโยชน์ให้แก่โลก ท่านก็ทำจริงๆแต่ละวี่แต่ละวันท่านสงเคราะห์อนุเคราะห์ ถ้าเราได้ไปอยู่ใกล้และถ้าเราได้ศึกษาแล้ว ท่านสงเคราะห์โลกจริงๆไปโรงพยาบาลช่วย คนเจ็บคนไข้ช่วย จตุปัจจัย ที่ท่านได้มาคำว่าหวงแหนสำหรับเอาไว้ใช้เป็นส่วนองค์ท่านนั้น เกือบจะว่าไม่มีเพราะเหตุไรเพราะท่านไม่รู้จะใช้อะไร เขาถวายสิ่งของมาท่านก็ เป็นผู้สันโดษอยู่แล้ว ใช้น้อยอยู่แล้ว มักน้อยสันโดษอยู่แล้ว กินน้อยใช้น้อยอยู่แล้ว จากนั้นท่านได้มาก็มีแต่ แบ่งปัน ไว้ในพระพุทธศาสนาวัดวาศาสนาจากนั้นก็ ปวงประชา ช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์โรงร่ำโรงเรียนโรงพยาบาลสาธารณประโยชน์ ที่ด้านได้อติเรกลาภมา ท่านก็เป็นผู้ มีบุญถ้าจะว่าไปแล้ว อานิสงส์ของท่าน ในอดีตชาติ ท่านคงทำมาอย่างเต็มเปี่ยม บุญกุศลขององค์หลวงตา เพราะนั้นเกิดในชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของท่าน บุญกุศลที่ท่านได้สั่งสมมา ได้ทำสั่งสมคุณงามความดีมา เท่าไหร่ มันก็หลังไหลพลูออกมาทีนี้ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็น จะไปอยู่ณสถานที่ใดที่ใด มีแต่คนอยากจะทำบุญ ถวายท่าน ตรงกันข้ามกับบางคนมีแต่อยากอยากอยากก็ไม่มีใครมองไม่มีใครดูไม่มีใครเหลียวแล แต่องค์หลวงตาในท่าน ท่านไม่อยาก บางทีท่านจึงดุให้อีกถ้ามา ไม่ถูกเวลาแต่คนก็ อยากจะเข้าไปทำบุญ พอทำบุญเข้าไปแล้วสบายใจเย็นใจ แล้วก็งอกเงยอีก เมื่อเราทำบุญไปแล้วบุญกุศลที่เราได้ทำไปแล้ว มันรู้แก่ใจของใครของเราทุกคู่ทุกคน เพราะนั้นทำไปแล้วรู้สึกว่า ไม่เสียไม่หาย มีแต่เจริญงอกเงยขึ้นมาเรื่อยๆ ใครๆก็อยากจะทำเหมือนกับปลูก ข้าวลงในเนื้อนาที่ดีอย่างนั้นน่ะพอหว่านพืชลงไปก็หวังผลได้ เพราะไม่ท่วมไม่แล้งที่ดินก็ดีอากาศก็พอดี เวลาออกดอกออกผลมาก็ รวงข้าวสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่เสียไม่หาย นี่แหละการทำบุญกับ ท่านผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นคนทั้งหลายจึง ทำบุญกับองค์หลวงตาท่านก็สงเคราะห์อนุเคราะห์ ต่อมวลมนุษยชาติอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็น จะมีที่ไหน ที่ท่านสงเคราะห์ ทองคำ ตันที่12นะตันหนึ่งก็คือ 1,000 กิโลนะ อันนี้12 ตัน ยังเหลืออีกหน่อยหนึ่งยังไม่ถึง12 ตัน จากนั้นท่านก็ยังสร้างโรงพยาบาลอีก รับเป็นเจ้าภาพสร้างโรงพยาบาลอีกต่างหาก อันนี้ก็ งบอีกประมาณ200กว่าล้านทางคิดเอา อุปกรณ์เครื่องมือเข้าไปให้ครบถ้วนบริบูรณ์แต่นี่ก็ ยังไม่ได้ตกลงกันเป็นกิจจลักษณะมีแต่ประมาณการ คิดกันแบบ คร่าวๆที่ได้วางแผนเอาไว้เนี่ยวันที่18 มกราคม 52เนี่ยเป็นวันวางศิลาฤกษ์ จากนั้นก็คงจะเซ็นสัญญากัน สร้าง โรงพยาบาลเนี่ยถ้าจะว่าไปนะคือการสงเคราะห์ อนุเคราะห์ของหลวงตานะ เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรม ทางโลกก็คืออย่างที่สงเคราะห์อนุเคราะห์อย่างพวกเราท่านเห็นทางธรรมก็คือธรรมเทศนา ที่ท่านแนะนำสั่งสอนพวกเรา เรียกว่าการฟังเทศของหลวงตาเนี่ย ตามไม่จริงหลวงพ่อเองไม่อยากจะให้ฟังทั้งคืนนะ ถ้าฟังทั้งคืนมันเบลอ ถ้าว่าตั้งใจฟังสักกันหนึ่ง เปิดวิทยุในสถานีของเรานี่แหละ 107.25 นี่แหละ นั่งขัดสมาธิดีๆแล้วก็นั่งฟังแล้วก็เปิดสักกันหนึ่งให้ตั้งใจฟัง พอฟังเสร็จแล้วก็ปิดแล้วก็นั่งภาวนาต่อ แล้วก็ตอนสว่างหรือว่ามีนะเปิดฟังอีกสักกันหนึ่ง แล้วก็ปิดแล้วก็นั่งภาวนาต่อ เพราะว่า ผมเองเข้าไปศึกษา ที่พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังธรรมเทศนาที่มากมาย นี่แหละท่านอบรมพระที่ผมเข้าไปก็ได้ฟังอย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายฟังทุกวันนี่นะไม่แพ้กัน เขาก็อัดมาตั้งแต่สมัยนู้นล่ะที่เอามา เปิดให้พวกเราได้ทั้งหลายได้ยินได้ฟังแต่พวกเรา ที่ได้ยินได้ฟังแล้ว นั่นแหละจะนำมาประพฤติปฏิบัติตนยังไง ถ้าฟังแล้วแบบไม่สนใจฟังทะลุซ้ายหูทะลุหูขวา ฟังแล้วก็นอนฟัง คุยกันฟังนอนฟัง ไม่ได้สนใจ ต่อไปมันก็ดื้อด้านจิตใจมันด้านแต่เนี่ย เป็นเหล็กก้นเตา จะเป็นมีดก็ไม่เป็นจะเป็นขวานก็ไม่เป็น จะเป็นพระก็ไม่เป็นจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นผลที่สุด จะเป็น ไม้พายเขี่ยปูนใส่เคี้ยวหมากก็ไม่ได้ผลที่สุดก็โยนทิ้ง เหล็กไม่เป็นท่าเหล็กก้นเตา เพราะเหตุไรเพราะมันไม่ได้ใส่ใจ เพราะนั้น เราควรจะเป็นเหล็กประเภทไหนเป็นเหล็กน้ำพี ฟังแล้วก็ให้ใส่ใจ แล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติปรับปรุงกายใจของตนเองนั่นแหละจะเกิดประโยชน์อย่างมากถ้าพวกเราฟังด้วยความตั้งใจสนใจ ที่บาลีขึ้นมาสุสุสังรัตเตปัญญังผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา นี่แหละที่ ผมเองเข้าไปศึกษาและเข้าไปฟังเทศของ องค์หลวงตา10 กว่าปีเนี่ย นี่แหละที่ท่านอบรมพระ กลางคืนเนี่ยนะให้ฟัง ถ้าพวกเราฟังด้วยความตั้งใจฟังด้วยความสนใจแล้ว พวกเราจะเกิดสติจะเกิดปัญญาจะเกิดอุตสาหะวิริยะ จะเกิดวิธีการ จะดำเนินชีวิต ของพระของเราเป็นยังไง ชีวิตทางด้านจิตใจของเราจะดำเนินยังไงจะปฏิบัติยังไง สมาธิจะเป็นยังไง ปัญญาเดินยังไง มีอยู่ในนั้นเสร็จ ถ้าพวกเราสนใจนะถ้าพวกเราไม่สนใจก็อย่างว่านะ อยู่ที่ไหนก็ซื่อบื้อซื่อบื้ออย่างนั้น อยู่ใกล้ ธรรมเทศนาวิทยุก็ไปหาเปิดนู่นหาเปิดสิ่งนี้ไม่เป็นเรื่องพุ่นนะ อย่างในที่จะเป็นนรกอเวจีไปเปิดอย่างนั้นนะ จิตใจก็ยิ่งเศร้าหมอง เป็นนรกอเวจีเป็นใกล้กับหมู่เทวทัตเข้าไปเรื่อยๆเหมือนกันเถอะ เพราะนั้นพวกเรา ฟังนะที่พูดเนี่ยคือแนะนำให้ฟัง ถ้าพวกเราฟังแล้วจะเกิดประโยชน์ จะนำ มาแก้ไขกิเลสภายในจิตใจของเราได้ ผมมั่นใจเหลือเกิน ที่ได้ฟังธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้ว มีแต่ เป็นนิยานิกธรรมทั้งนั้น ที่จะนำจิตใจของพวกเรา ให้พ้นทุกข์ในวัฏสงสารไม่มาเวียนว่ายตายเกิด เพราะท่านแนะทั้งสมาธิทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิกับปัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญญานี่แหละที่ท่านเน้นหนักมากๆคือสมาธิท่านบอกว่ามันมีวงจำกัด ถึงอัปปนาสมาธิแล้วก็มีเพียงแค่นั้นเรื่องสมาธิ แต่ถึงยังไงจะทำให้เป็นจิตใจเป็นสมาธิได้ มีเท่านั้นล่ะ ในเมื่อเป็นสมาธิแล้วนำจิตที่เป็นสมาธิแล้วผ่านสมาธิมาแล้ว นำมาพิจารณาทางด้านปัญญานี่แหละกว้างขวางมากที่นี่ กิเลสมันไปที่ไหน มันไปยังไง มันเหมือนกับไฟได้เชื้ออะไรสินี่ตามไปเรื่อยขุดคุยเขี่ยขุดค้นไปเรื่อย มันไปติดอยู่จุดไหนยังไงที่ไหน ผลที่สุดก็นะ รู้จักต้นตอของมันตัด กิเลสภายในจิตในใจของเราได้โดยเด็ดขาด อย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาท่านประพฤติปฏิบัติมานะ วันนี้ผมขอพูดในการให้ความคิดเห็นก็เห็นว่าพอสมควรกับกาลเวลาขอยุติในการพูดเพียงเท่านี้